ดูจิบนะ ตัวไม่เล็กเลยนะ
ไม่เล็ก
อือหือ แต่ตัวกัดได้เล็กจริง คือจิบเป็นตัวไม่เล็กเลย
โอ้ขึ้นจิบตัวเบลอ
แต่ตัวกัดเป็นตัวน้อยเดียว
ผักโก้ย
อือหือ ดูแล้วชอบเสียงดังมากกว่านะ เสียงเบากัดไม่โดน อือหืออือหืออือหือ
โดน
โดนสักที เดี๋ยวรถนะ ตัวเล็กตัวเล็กก็เป็นคลิปนะเดี๋ยวรถนะ
เต็มเต็มเต็มคำ
เอาหลุดบนแห้งพอดีเลยครับ ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ นี่ครับ กัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วสีเขียวนะครับ ปลาช่อนไซส์ โคตรจิ๋วครับ ยังไงก็ฝากผลงานของกบยางแก้คันไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากครับขอบคุณครับ